สวัสดีค่ะ นักวิจัยมือใหม่ตอนนี้เป็นการกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป G*Power ค่ะ เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆสำหรับนักวิจัยมือใหม่นะคะ ในการที่จะช่วยประมาณค่าขนาดกลุ่มตัวอย่างที่เหมาะสมนะคะ กับรูปแบบงานวิจัย เพราะว่าโปรแกรมนี้มีหลากหลายนะคะ ให้เลือกหมดทุกอย่างเลยค่ะว่าคุณจะวิจัยรูปแบบไหน คุณจะใช้สถิติแบบไหนนะคะ มีให้ได้ใช้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างกันเลยนะคะ หน้าตาของโปรแกรมเป็นแบบนี้นะคะ G*Power เวอร์ชัน สามจุดหนึ่งจุดเก้าจุดสี่ นะคะก็เราก็ดูง่ายๆ ข้างบนก็จะมีแท็บนะคะให้เลือกนะคะ เราไปดูกันที่แท็บ Test ก่อนเลยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีตระกูลของสถิติที่เราจะใช้ในงานวิจัยของเรานะคะ ที่คาดว่าจะใช้นะคะว่าเราจะหาความสัมพันธ์ เราจะมีการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ย เราจะคำนวณสัดส่วน เราจะเปรียบเทียบความแปรปรวน หรือเราจะมีการเปรียบเทียบเรื่องของตัวแปรที่เป็นเชิงกลุ่มอะไรพวกนี้นะคะ เราก็ดูว่าเราจะใช้ตัวไหนนะคะ เรามาดูกันว่าใน G*Power มีอะไรบ้าง ในรายละเอียดนะคะ ถ้าเป็น correlation and regression นะคะ มันก็จะมีสูตรนะคะที่เขาโปรแกรมเขาเซตมาแล้วนะคะ ว่ามีการจะคำนวณให้ดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีหลายแบบด้วยกันเห็นไหมคะ เยอะมากนะคะ อยู่ที่ว่านักวิจัยจะทำแบบไหนนะคะ ก็คลิกเข้าไปได้เข้าไปได้เลยนะคะ mean นะคะ ก็จะมีทั้ง one group two group อะไรพวกนี้นะคะ เป็น ANOVA multivariate MANOVA อะไรพวกนี้นะคะ proportion นะคะ ก็จะมีเหมือนกันนะคะ variance generic นะคะ มีหมดเลยนะคะ นี่เรามาดูตรงนี้ test family นะคะ ก็มีให้เลือกได้เช่นกันนะคะว่า family ของสถิติที่เราใช้นะคะ ตระกูลที่เราจะใช้คือตระกูลไหนนะคะ t test exact test f test อ่า chi chi square นะคะ หรืออะไรนะคะ ก็เลือกไปนะคะให้ตรง สถิติที่เลือกใช้คืออะไรก็เลือกให้ตรงนะคะ ก็ดูตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเราเป็น test family คือ t test นะคะ เราจะใช้ correlation นะคะ Pearson นี่แหละค่ะ Pearson product moment correlation นี่แหละ เราจะต้องเลือก correlation point biserial model นะคะ อันแรกแถบแรกเลยนะคะหาความสัมพันธ์ระหว่าง สอง ตัวแปรนะคะเรากำหนดง่ายๆเลยที่เราจะต้องให้ให้ตัวเลขไปแก่สูตรนี้ก็คือ sample size เราจะต้องการใช่ไหมรู้ว่าเท่าไหร่นะคะ เราต้องให้ alpha ไป ให้ power ไป แล้วก็ให้ effect size ไปนะคะลองดูกันเลยค่ะ ก็จะมี effect size ที่โปรแกรมแนะนำนะคะ ที่เป็นพื้นฐานนะคะ เช่น ศูนย์จุดหนึ่ง นะคะ effect size ขนาดเล็ก ศูนย์จุดสาม ขนาดกลางนะคะ ศูนย์จุดห้า ก็คือขนาดใหญ่นะคะ อันนี้เราจะเอาตามข้อแนะนำของโปรแกรมก็ได้นะคะ หรือเราจะเอาตาม ที่เรารีวิว literature มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากันว่า ถ้าเราเอาตามที่โปรแกรมแนะนำนะคะ เรากำหนดเลยว่า effect size ศูนย์จุดสาม กลางๆ แล้วกันนะคะ แล้วก็ alpha error นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะคะ แล้วก็ power ศูนย์จุดเก้าห้า นะคะ แล้วก็ test two tail เป็นสองหางนะคะ ก็จะได้กลุ่มตัวอย่างมา หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนเห็นไหมคะ ใส่เข้าไปแล้วกด calculate ก็จะได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คนออกมานะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะกำหนด effect size ด้วยตัวเราเองผ่านการรีวิว literature ซึ่งอันนี้จะดีกว่านะคะ ก็กดที่ determine นะคะ พอกดที่ determine หมายเลขหนึ่งเนี่ยไอ้หน้าต่างหมายเลขสองก็จะเด้งขึ้นมานะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะยังไม่มีอะไรนะ เราก็ต้องกรอกเข้าไปเองนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งหก นี่คือสมมติว่า ทบทวนวรรณกรรมแล้วพบว่าตัวแปรสองตัวที่คล้ายคลึงกับที่เราสนใจเนี่ย ในงานวิจัยเดิมๆเนี่ยเขาพบความสัมพันธ์ที่ขนาด ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งหก เนี่ยนะคะ แล้วเราก็กด คลิกที่ calculate ตรงหน้าต่างที่สองเนี่ยนะคะ มันก็จะขึ้น effect size มาให้เลยนะคะ ก็คือโปรแกรมคำนวณให้เป็น effect size ขนาดอิทธิพลเท่ากับ ศูนย์จุดสามสี่ศูนย์ห้าแปดเจ็ดเจ็ด เนี่ยนะคะ เราก็กด transfer ตัวเลขนี้ไปที่เด้งให้ให้ให้กดหมายเลขสามนะคะ เพื่อให้ตัวเลขเด้งไปที่หมายเลขสี่นะคะ ไปที่โปรแกรมนี้เลย ก็จะเป็นตัวเลขเดียวกันเห็นไหมคะ เสร็จแล้วเรากด calculate มันก็จะได้กลุ่มตัวอย่างมาเป็น หนึ่งร้อยหนึ่ง คนนะคะ อันนี้กรณีที่เราทราบ effect size จากการที่เรา คำนวณผ่านการรีวิวจากการที่เราทบทวน literature นะคะนะคะ อ่าจะเห็นได้ว่าสมมติถ้าเราเอา effect size เดิมเลยนะคะ จากการรีวิว literature นะคะ transfer มาแต่เราเปลี่ยนเป็น สมมติฐานทางเดียวนะคะ มีทิศทางก็คือตัวแปรนี้สัมพันธ์เชิงบวกกับตัวแปรนี้ หรือตัวแปรนี้สัมพันธ์เชิงลบกับตัวแปรนี้บอกทิศทางไปเลยนะคะ ก็นักวิจัยก็จะเห็นว่า sample size จาก หนึ่งร้อยหนึ่ง คนเมื่อกี้จะลดลงเหลือ แปดสิบสี่ คน เห็นไหมคะ ถ้าเกิดว่าเรามีความมั่นใจในการตั้งกำหนดสมมติฐานที่มีทิศทางที่ชัดเจน สมมติฐานที่มีทิศทางที่ชัดเจนเนี่ยบ่งบอกถึงว่านักวิจัยมีการรีวิว literature ที่หนักแน่นเพียงพอ มั่นใจที่จะตั้งทิศทางสมมติฐานได้นั้นเนี่ย จะมีผลทำให้กลุ่มตัวอย่างที่เราใช้เนี่ยลดลงนะคะ ก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ จาก หนึ่งร้อยหนึ่ง คนเหลือ แปดสิบสี่ คนอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ อันนั้นคือสมมติว่าเราจะหาความสัมพันธ์ใช่ไหมคะ อันนี้มาดูตัวอย่างเป็นงานวิจัยที่เกี่ยวกับการกึ่งทดลองบ้างนะคะ สมมติว่าทดลอง ให้กลุ่มตัวอย่างมีสองกลุ่มนะคะ ทดลอง อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ เราจะเปรียบเทียบโดยใช้สถิติ t-test นะคะ โดยกลุ่มตัวอย่างเนี่ยจะมีการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยของตัวแปรที่เราสนใจนะคะ โดยกลุ่มตัวอย่างมีลักษณะที่เรา match กันเรียบร้อย match pair ก็คือให้มีคุณลักษณะคล้ายคลึงกันมากที่สุดนะคะ ระหว่างสองกลุ่ม กลุ่มทดลองกับกลุ่มควบคุมนะคะ อันนี้มาดูซิว่าทำยังไงนะคะ อันแรกนะคะ เรากด determine ก่อนนะคะ สมมติว่าถ้าถ้าเราไม่กด determine effect size นะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ effect size ที่โปรแกรมแนะนำได้ แต่ว่าเวลาที่เราไปตีพิมพ์เผยแพร่หรืออะไรพวกนี้มันจะค่อนข้างมีปัญหาว่าเรากำหนด effect size แบบแบบไม่มีที่มาที่ไปเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ ก็อ้างอิง อ้างอิงจากโปรแกรม G*Power ซึ่งมาจาก text ของ Cohen อะไรเงี้ยมันก็จะต้องย้อนกลับไปอ้างบางทีมันมัน มันอาจจะไม่เหมาะกับงานของเราก็ได้นะคะ ถ้าถ้าได้มาจากทบทวนงานวิจัยอ่ะ ก็จะดีกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเรากดถ้าเราทบทวนแล้วเรามีค่าเฉลี่ยของกลุ่มตัวอย่างที่ที่งานวิจัยคล้ายคลึงกับเรานะคะ มีค่าเฉลี่ยของกลุ่มทดลองกลุ่มควบคุมนะอะไรพวกนี้นะคะ เราสามารถเอามากำหนดขนาด effect size ได้นะคะ แล้วกดปุ่ม determine นะคะ หน้าต่างนี้ก็จะเด้งมา แล้วก็ ถ้ามาจาก เอาค่าเฉลี่ยจากสองกลุ่มมาใส่ก็จะใส่ตรงนี้นะคะ ช่องตรงนี้ก็คือ mean group ที่หนึ่งนะคะ ในงานวิจัยเดิมสมมติว่าเต็ม คะแนนเฉลี่ยห้าคะแนนนะคะ mean group ที่สองได้ สี่จุดห้า นะคะ แล้วก็ เอส ดี ของแต่ละกลุ่มเท่าไหร่นะคะ correlation ระหว่างสองกลุ่มนี้เท่าไหร่นะคะ แล้วกด calculate เข้าไปนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ศูนย์จุดหกเก้า นะคะ แล้วก็กดกลุ่มที่สามคือ transfer ตัวเลข ศูนย์จุดหกเก้าสามสามเจ็ดห้าสอง เนี่ยมาที่ เป็นเป็น effect ฝั่งนี้นะคะ เป็นเข้าสูตรนะคะ แล้วกด calculate นะคะ เหมือนเมื่อกี้เลย เสร็จแล้วเราก็จะได้กลุ่มตัวอย่างจำนวน ยี่สิบสี่ คนนะคะ อ่าอันนี้คือ one tail ใช่ไหมกรณีตั้งสมมติฐานอย่างหนักแน่นว่าอ่ากลุ่มทดลองจะต้องมีคะแนนอันนี้มากกว่ากลุ่มควบคุมหลังจากที่การทดลองจบลงอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็น two tail อ่าจะเห็นได้ว่าต้องใช้กลุ่มตัวอย่างเพิ่มขึ้นเห็นไหมคะ เป็น สามสิบ คน เลยนะคะ ทั้งๆที่ effect size เท่าเดิมนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราตั้งสมมติฐานแบบไม่มั่นไม่ไม่ไม่หนักแน่นพอนะคะ เป็นสอง สอง สอง สองทิศทางเนี่ยนะคะ <laughs> ก็จะทำให้กลุ่มตัวอย่างที่เราต้องใช้เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้คือ at least นะ อย่างน้อยกลุ่มตัวอย่างต้องเท่านี้ แต่ว่าเวลาที่เราทำจริงๆ เราจะบวกเพิ่มไปประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับธรรมชาติของเรื่องนั้นๆนะคะ ว่ากลุ่มตัวอย่างมีโอกาสที่จะหลุดหายไประหว่างการศึกษามากน้อยขนาดไหนนะคะ ก็ฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้เป็นการกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างโดยใช้โปรแกรม G*Power นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยนะคะ มีข้อคอมเมนต์นะคะ ก็ช่วยทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ